โทรหาไก่ ถ้าผู้เริ่มมักเพลงก็เซอร์เอง
ເຊື່ອເລີຍ ໂຕກໄໝ?
ทักทายสบายดีและสวัสดี FC มาสุขุสุคนเด้อ สบายดีในยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> เช้าก็บ่ได้เช้าปานเลยแล้วพี่น้องเอ้ย 9 โมงกว่าๆ แล้ว ก็อยู่ฮอดไฮ่ฮอดสวนพี่น้องเอ้ย มาสบายดีอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มื้อนี้กะสาวสีกะละวันคู่หมู่ละมาซอยสามคนสี่คนพี่น้องเอ้ย แล้วกะมื้อนี้นะว่าจะเกี่ยวข้าวมื้อสุดท้ายพี่น้อง กะเฮอแล้วนะมื้อนี้นะ หาจักแล้วมีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปติดตามนำสาวสีหั่นละ แต่มื้อนี้กะสาวสีกะสิพาพี่พาน้องไปเกี่ยวข้าวกับเจ้าเด้ เกี่ยวข้าวจัก 11 นัว 10 โมง สาวสีกะสิขึ้นมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง เจอข้าวล้มพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวมื้อสุดท้ายเจอข้าวล้ม สาวสอนพี่ก็มาซอยมื้อนี้กะ
แม่น
สาวสอนเห็นใจข้าวล้มมาซอย
บ่ได้เห็นใจข้าวล้มดอก บ่มีเงินซื้อครีม
แม่นอยู่ว่า
หน้าข้อยดำแฮงแฮง เงินซื้อครีมกะบ่มี
คลิปกับบีเอสในสาวสอนเด่น
คลิปกับบีเอส มีเงินซื้อบัตรเติมเงินก็เลยบ่ได้ลงคลิป อยู่เฮ็ดคลิปกะ หากะได้ลงมื้อนี้
เฮ็ดคลิปนี่
จักสิเป็นจังได
น้องก็สีเทาคือลือ ปล่อยละอุ้งอ้างโลด สีเทาคือลือนะ
ลุกได้ โอ้ย
แต่ละเดือนก็มีได้พอค่าบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังไหล ตอนมาเกี่ยวตอนนี้มีท่านลมนะ
แม่น อย่าบ่ตู้
ดีโลด กำลังยื้อมือดี
มันอันเปิดอันเสียงแบบอันอัตโนมัติ
ฉันดีนเสียดอก
คันนั้นหมู่เว้า เปิดดังๆ แน่ ย่านหมู่เมยนะ ก็เลย
<laughs>
ได้งานก็ได้ได้
เกี่ยวข้าวเฮ้ย
บ่เยอะดังมันดังก่อนละ
ขึ้นไปนี่ก็ให้มันได้กินเลย เอาให้กับเป็นอี โอ้ทำไม
นี่เป็นช่วงที่การได้กิน
โอ้
ร้องเพลง ร้องเพลงดูอยู่
ของเพลง
บาตู้วะ
ตบหน้าเจ้าของ
ป๋อง
โอ้ยจะเพิ่มเสียงควาย
วิทยุยังเจ็บ วิทยุเจ็บนะ
ยันระบบอันเรื่องได้เรื่องนั้น
อันตรายแบบนี้คือเอา
ทำนี้ยังว่าบีหนาอยู่ว่าทำเลยว่าทำไม่ยิ้มบีได้
จำบ่หนาน่ะ
ปอจอดปอล่ะ
ชีวิต เพลงนั้น มักเอ็ดอัน มักเฮ็ดต่อไผ่อยู่จีหลาง
ตักน้ำก็ไม่เตยนะ ข้างนี้ก็หิ้ว ข้างนี้ก็หิ้ว หิ้วสอง
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็สาวสีก็ขึ้นมาเฮ็ดคบให้กินได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็อันคบอันกินเฮาก็มีเพิ่นหลายพี่น้อง มื้อนี้นะ มีตำโถ่แล้วก็ทอดไข่นะมื้อนี้นะ ก็มีต้มข้าวเป๊ะนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหาซื้อไก่ก็ไม่ได้พี่น้อง หาซื้อไก่ก็ส่วนหลายเขาเจ้าคล่ำไก่แล้วก็เลยไม่ได้ซื้อไก่นะ ก็เลยเอาไข่มันมาแทน <laughs> เลยเอาไข่มันก็ตำโถ่นำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เอ้ โถ่เฮากับพี่น้อง โถ่เฮาก็สิตำเอานะนี่ เฮาจะรอเป็นทอดไข่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวสีสิตำมันโถ่ นั่งคัก อยู่กลางดินกินกลางทรายคือเก่าพี่น้องเอ้ย กลางดินกินกลางหญ้า ยังมีเทงน้อง แซ่บบ่โถ่นั่นละ แซ่บ แซ่บก็มาเอาอีกไหม เอาอีกไหม นี่ก็นอกมันเสื้อ เสื้อก็ลายมันมักกิน ไว้ในเสื้อเกิน เป็นขึ้น
บ่ เจอเยอะแยะบ่
จางจ้าเข้มไม่เข้มกินบ่ได้เลย
เข้มแล้วยังพอกินได้
นี่ว่า เชื่ออย่างน้อย
โอ้ย นี่เข้มแห้งเลย
ตกได้ละ ซื้อน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้ง โอ้ย ไฟแม่หม้อชุดรอเห็นเลย
ดี
วาย
ดี
ชุดรอปั๊มไข่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย พอโค พอโค ปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้ พอแล้ว ทอดไข่เฮา ได้ที่แล้ว ทอดไข่เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาตำโทก็ต่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เอาเว้นเลยก่อน เอาเว้นแน่นะ เตะบาดนี้ ก่อน นี่จ้ะ ค้นกระเป๋ามันเปิดอันนั้น
โอ้ เต็มครกเลยพี่น้อง
มาเรียก
เจ้าน้ำตาลมาตำโทกะ
เพิ่มไหมคะ หมอ
ได้ โทบ่มีปลาแดก ไปหาเลยชูเอ้ย
แซ่บอยู่ดอก เป็นโลท่านเปิดอยู่มิด จาง
จาง
ตำข้าวปุ้น ตำตะเปะ
ตะเปะ
ตำข้าวเปะอันนั้น ข้าวปั้นข้าวนะ
ติ่งก็กินไปแล้ว เด็กไปแล้วเนี่ย
ไม่จ๋าอะไรเลย
นี่พี่น้องอัน นั่นกะเปะเขากะ หม้อต้มกะเปะเขาก็เดือดเลยเด้อ เอากะเปะลงเลย
เรียกข้าว แม่โชดาอะ แม่โชดาพี่นาโคกพี่
ข้าวเปะเขาก็พอแล้วพี่น้อง ปรุงเลยได้ โอ้ย ชิมดูจอน ข้าวเปะนะ
ชิมก่อน ชิมสองคำ
ชิมสองคำ กินนี่มันชิม
แม่ตักไอ้หมูนะ
อ่อน
แป๊บนึงชิมก่อน
แม่
เออ
น่าเห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้วเปล่า
ชิมเลย
เห็นแล้วเปล่า พี่น้อง ต้มกะเปะเฮาก็เสิร์ฟลูกชิ้นเลย
กินน้ำ
อันนั้นก็มาคิด
แม่
อันเจียวมาคิดกับอัน
ใช่ไหม
กระเทียมป่นเดียว
มาไอ้หมูแน่
ถ้าผู้เริ่มมักเผ็ดก็เสิร์ฟเอง
อ้าว โอ้ย
เอามาไอ้หมูแน่
ทางนี้ก็กินข้าวท่าละ ไอ้มอดเยอะข้าวแห้ง ไอ้มอด ไอ้มอดก็ไอ้ปอนกินข้าวท่าแล้ว ถ้าอยู่ทางพี่ ทางพุ้นก็บุกข้าวเปะอยู่ มาพี่น้องกินข้าวทอดไข่กับตำโถ่เดี๋ยวมีได้ มีต้มข้าวเปะนำ
มาบ่นะเล็กน้อยนะ
ข้าวปรุงข้าวเปะอยู่ ตำโถ่ ตำโถ่มีปลาแดะ หาปลาแดะจะม้อย แซ่บเยอะข้าวพอจัก
แซ่บ
ได้อันเอาไว้ยันมาคาบเนาะเบิ่งหั่น เห็นอยู่กระปุก กระปุกมันอยู่แต่หน้าเฮือนบ่ เอากระปุกอื่นบ่ เอาไว้รถไถนั่น
พอแล้ว
มาคอยราคาจะกินแล้ว ซื้อเลย ตกไหม
<laughs>
เอาเลย
กินได้เลย
ข้างในเป็นสีดำ
กินข้าวเป๊ะแล้วมันกินลูกชิ้นหน่อย
ของหัวจะย้อมแต่หึงแล้วยังมีอันนั้นอยู่ มันร้อนล่ะ เพื่อความมันร้อน ลิ้นไก่มันลิ้นไก่
แซ่บบ่ แซ่บไหม
แซ่บเลย แซ่บมากข้าวเป๊ะ
โอ้ คือจมๆ อยู่กินตอนน้อยอะ
ต้มเป๊ะ มันต้มข้าวเป๊ะเราไปกินข้าว
ก็เหลือง นั่นบ่งเอาไป
เฮ้ยบอมมันนำ
ดักเอาเลยก็ไป
ว้ามันยังกินได้
อืม
ตักแล้วโลดเฮ้ยเต็มหม้ออยู่
บนนี้มึงได้ทมไหม
ดังเลย
หนาวมันเอ็ดปนละ
เมื่อกี้ก็อยู่ในปุ๊กนั่นละ
ยำนะ
เดี๋ยวเพชรจำเลิกปรุงเอา
ดูเรือกับเรือ
บ่งก็คือเอามาหกเจ็ดกะหกตาม
ได้อยู่บ่ง
เดี๋ยวจะช่วยแล้วกิน
เออก็อยู่ทงนั่นละเฮ้ยมักเข้มนะ
ไอ้โน่ก็อยู่แล้วนั้นละ
มันไม่เปล่า
ไอ้มิโน่ก็รถดีก็อยู่หัน
ได้พอแม่
กินเต็มที่ก็ได้เลย
แม่ได้พอ
รถไถก็มีใช่เอ้ย
กินจ้องๆแม่
รถดีก็มีรถไถก็มี
โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ชุ่มค่อยกินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้กะ พักผ่อนหย่อนลมแล้วเรียบร้อยแล้วก็พาเดี๋ยวลงตัวแรงพี่น้องเอ็ม ตอนนี้นะก็น่าจะสี่กะยังเลยแต่เฮอเดียวนี่นะนี่ เสาร์นี้กะแล้วเฮอนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮอที่สอง ไปลุ้นเสาสี่ว่ามันสิแล้วหรือไม่แล้วพี่น้องสี่ห้าคนห้าคนเกี่ยวได้ ใครมีแล้วก็มื้ออื่นก็สีมาซ้ำอี คันแล้วแล้วก็คือว่า จบสิ้นในปีนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับเกี้ยวนะ สองชั่วมือผู้ละอย่างได้ปั้นท้าเครื่องปั้น แต่เกี่ยวข้าวมาเท่ามานี้ละ เย็นสบายเจ้าหน้า แต่หันสิฮอนสบายเจ้าหน้า เท่ามานี้ละเย็น
หอนยังสบายอยู่ติ
เย็นสบายเย็นสบายเจ้าหน้าแหละ เฮาเป็นลูกเจ้าหน้า ถ้าแบกถ้าไทยไทยขายลงทุน
ไล่คายเลย ของอีโย ว้าว หากินอยู่ตามป่าดง
เออ หน้าให้เธอนะนา
แม่มึงเนี่ยนั่นเขาเจ้าเขากูนี่เด้อยมชอบนึง เขาเจ้ากู
พระเจ้าเผย
แม่
เอาเขาจำดิ
เออ
เจ้าก่อนนะ
อลีบ่
มดไทยโว้
มันได้จับชอบเฮ้ย
แล้วอะไรจะไปชอบมดทันได้สองชอบค่ะ
เอาแม่
พอดี10 โมงแล้วก็แล้วนะมันนะจ๊ะ
นี่นะ
คันว่าอันว่าคันว่าพื้นมัน10 โมงก็เอาให้มันแล้วสิวะ เขาเลยก็สักโมงก็ยากมัน พอดีแล้ว10 โมงแล้วก็แล้ว แล้วคันว่าพื้น11 โมงคันมันแล้วประมาณ มันเพิ่มก็11 โมงก็ย่ามันเกี่ยวซ้อนพื้นที่แล้วสิ แล้วมันก็แล้วว่ายุบ นี่คือเฮาปุ๊บแฮวมือแฮวร้อนพุ่นละ
อย่างนั้นละติเกี่ยวมีห้าวเกี่ยวพอจะดำมันเกี่ยวเลินผมแอบอยู่ห้องลุกตรงนี้นะ ไม่เด่นตัด ปะโอเคเอาไปหาโทษก็ได้สู่เลย กินเกี่ยวได้ไปหาโทษแงกแงกเลย ตัว ต้องวันแรกเอ้า ไอ้จงชุนเกี่ยวแล้ว
ตาย
โอ้
เข้าแล้วก็เรื่องเตะ
จังไม่แตนตก
เนี่ยเข้าแล้วก็เรื่องเตะ
หัวหักละบัด
เป็นเลอหัน
บัสนะ
โอ้คนใหญ่ล้มแอร์สิลุละบัด
อย่าเอามันอยู่อยู่
โอ้ยางอยู่ได้
ไปกินน้ำเกลือ เอาขึ้นแสนในเวทไปไหลน้ำมัน
ไปหาให้ตับไปหาให้ตับปีแล้วกูจะโอ้โหลีเฮ้ยเพิ่นเอาเตนเตนมักตอดจะได้เอ้ย เดี๋ยวไปบ่เลิกกับแตนตอด ระวังอยู่นี่ใช้จังหน่อยนึงวีตอดระบาย
โยย
อะไร
ปีนั้นน่ะแต้นนั้น
มักตอดอะไรเชออยู่
มักตอดแต่ปีนั้นนะนะ
ไปกับกูนี่ไปก่อนยอดเอ้ยแล้วก็อีติงมันน่ะอยู่นำหลังหาแตนตอดมัน
มักตอดอะไรเชออยู่เวทพแลนเวทพแลนเวลอยู่แต่ชื่ออยู่เวล
ไปยังไม่ชุดจะหาให้ตาบนั่น
ใจดีคนบ่เรา
ว่านนี้อ้าวอ้าวนะสาวห้ามเอาควายแน่ห้ามให้แน่ไม้ก็รู้บักใหญ่หนึ่งเอ็ดเบอร์ไม่เคย ให้เอ้ยเจ้านั่งมันหวังโอ้ย โคตรเจตละจะทำนี้อีกคือได้เจอ แม่เพิ่นมาก็เอ็ดเพิ่นนี่เฮ้ยก็เอาไม้เจ้านั่งเฮ้ย
ตีเฮ้ยป้าเอากับเมียป้าเนาะ
บัดนั่งแล้วก็ถามแม่เพิ่นหึงหึงแล้วก็เป็นจังไดเฮ้ยคักบ่เพิ่นเอา
ทักบ่อย
โอ้มันก็ลื่นอยู่นั่นแหละอันนี้นี่เนาะเพิ่นแม่เพิ่นก็ลื่นนั่นแหละมาเสานี่สิ ความคิดที่ดีบ่อยเพิ่นเว้า
มักโยงของเราเนาะ
เอาเขานั่งอยู่เชื่อนะรถนะ
เออหามไม้กระดุดขึ้นเท่าแม่เพิ่นนั่งอัน ตั้งเขาอัน
ตีนตั้งนั่น ตั้งเขาไอ้ตีนตั้ง
นั่งนั่งนั้นรถไทยเธอนั่งอีบ่
มันแพงแม่มันเท่าใด ไม่คือแรกบอกเบลมันยืนเถลออยู่ <laughs> แสนไร ขอบใจยับเดียบยับก็โลลีนอันนั้น
คันคือเมมันล้มในนี้นั่นมันแล่นมาโจมชนะคือรถเมมันบีลูกจะเคยนะ
มันย่างไปเชื่อรุ่นเลย
เอ้ากูไปลัดกูแต่ก็ตอดกูแล้วเหรอ
ทั้งแลนทั้งยาง
เพลงเอาตัวรอดพอดี
บักเบลแพงแง้มคนมีบักเบล
คัน คันแม่บอกอ่ะ
แง้มคนร้ายไม่มี
คันมึงเงิน
มันละอายแท้ละอายแท้ เอาวิกาแสดงออก
แต่ตอดไปบุกทับเพิ่มภาพมันก็ตอดกูแล้วเหรอ
บ่คัน แม่คันเขาเว้าอ่ะ อัน
โอ้โห
สมมุติมีแต่บ้านทำแม่มึง ให้ตอดแม่มึง หนูให้ตอดมึง ยันแม่ค่อยพุ้นโลดเลย
บ่จะเจ็บบ่
ยันแม่ค่อยพุ้นไว้พุ้นหักเว้าจื
แม่คือ
เห็นแค่ตู้
ว่ามาโหจำท้ายก็ได้
ว่านะมึงไอเนี่ย ยายมึงยังเจ็บนะ
มัดแหวนเนาะอีกอันนี้
เข้าข้าน คู่เข้าเกี้ยว เขามีแมบเกี้ยวเอาไปเลย
เขาผู้เจ้าเห็นนั่นเลยก็ได้
นอนเกี้ยวสิ
นอนไปเลย
เจ็บแอวนะ
นอนเกี้ยว
โอ้ย จักแนวเอาไป ขึ้นดินดานยามนี้แต่ละคัก ลมโหยโหยโหย แล้วก็ดอกไม้งาม
ท่านก็โน่ยแล้วยามเช้า อย่าไปด่านต้มยาต้มยี อย่าไป ตกรถเบานะ ย่านต้มยาบ่อนเขาขนุยหึ้นกับเขาจะเพ่ง
ต้มยาดีเพราะงั้น
เพ่ง มันเพ่ง
ต้มยาแบบมัน โอเคทุกคน ตอนนี้นาสาวสีกันแล้ว เป็นที่เรียบร้อยได้ทุกคนเลย นี่ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ภายในปีนี้ได้ เกี่ยวนะ มื้ออื่นมื้อฮื้อกะสิมามัดกู้ให้มันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แล้วกะสิหาเบิ่งเครื่องปั้นเขาเจ้ามาปั้นกะถือว่าสำเร็จได้ หน้าปีนี้พี่น้อง สามบ่อนสาวสีกะแล่นหั้นแล่นนี่พี่น้องเอ้ย โกจะแล้วกะแม่นธรรมดา อ่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เฮาก็ไปหาเครื่องหาของขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ค่ำมืดตื่นตาแล้ว เฮาก็สิได้เมือเลย ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วพอดีแล้ว 4 โมงครึ่งเด้ หมู่มาซอยสามคนก็หน้าสองหือ รวมทั้งหมู่เจ้าก็เป็นห้าคนเลยพี่น้อง ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ป้าพี่น้องเมือเลยได้บัดนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมตลอดมาเด้อทุกคน ถ้าผู้เลิกเข้าเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวสีเด้อทุกคน สาวสีก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ค่ำละ บ๊ายบาย กูจะฮอดเฮือนก็แม่นง่ายพี่น้อง คันฮอด สมมุติว่าเฮาเมือ 4 โมงครึ่งเนี่ย ประมาณ 6 โมงพี่น้องฮอดนะ ป้าพี่น้องเมือเลยได้ ตอนเมือกะสาวสีกะมีได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตอนมากะมีถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาถ่ายอยู่แต่พี มาสบายดีพี่น้องอยู่แต่พีแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องไป เมือเลยได้ บ๊ายบาย